สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมแอดมินรัฐนะครับ ก็ดูแลเพจ Suzuki Jimny Shop จะมาแนะนำ trick เล็กๆ น้อยๆ ในการดูแลรักษารถยนต์ของท่านนะครับ อันนี้จะมาให้ดูคันนะครับคันนี้ ก็ถอดแบตเตอรี่ออกเพราะว่าตรงนี้ครับที่ผมพ่นสีก็คือมันผุนะครับ มันผุจากอะไร นี่ครับมาดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ครับ เขาจะมี รีวิวนะครับ รีวิวน้ำกลั่น อันนี้คือ low อันนี้คือ max สูงสุดจะอยู่เส้นนี้ แต่คันนี้ครับเนี่ยครับดู น้ำกลั่นเต็มเลยนะ เนี่ยถ้าดูเห็นขอบตรงนี้คือเต็มล้นมาถึงนี่เลย ก็คือเติมน้ำกลั่นมาเกิน แล้วพอเวลามันชาร์จมันก็เดือดมันก็ล้นออกมา ล้นออกมาเนี่ยครับมันก็จะมีถาดจริงๆอ่ะรถเขาจะมีถาดอย่างนี้ อันเนี้ย ที่ผมถอดมาครั้งแรกก็คืออันนี้เช็ดแล้วนะ มันจะมีเปียก น้ำกลั่นน้ำกรดน่าจะเป็นน้ำกรดนะไม่ใช่น้ำกลั่นน้ำกรดเปียก เปียกถาดเลย แล้วก็ลามมาถึง ตัวถังรถ ก็จะผุหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นสนิมหมดเลย แต่ยังผมลองขูดดูแล้วนะ ยังดีอยู่นะ แล้วก็พ่นสีตัวนี้เข้าไปเป็นสี Chassis Black นะครับ ก็คือเป็นตัว coating กันสนิมของญี่ปุ่น ตัวนี้ก็คือจะสามารถพ่นเหมือนสีสเปรย์ได้เลย พ่นเข้าไปเลยให้มันเรียบร้อยก่อน ก่อนพ่นนี่ก็คือทำความสะอาดเรียบร้อยตรงโซนนี้หมดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็จะใช้ถาดพลาสติกตัวนี้ปิดเข้าไป นี่ครับก็คือ ป้องกันไว้นะเผื่อใครไม่รู้หรือใครยังไม่ทราบเนี่ย ลองดูวิธีนี้ดูว่าห้ามเติมน้ำกรดน้ำกลั่นเนี่ยเยอะเกิน แล้วเดี๋ยวมันจะล้นมันจะชาร์จ แล้วมันจะวิ่งมาถึงตรงนี้ครับ มันจะลามตรงนี้ไปแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะผุหมดเลย อันนี้ก็คือรู้ก่อนแก้ก่อนนะครับ คันนี้มาทำอะไร คันนี้ก็มา service ทั่วไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คนั่นเช็คนี่นะครับ เช็คศูนย์ล้อไปลุยมาออฟโรดมาก็มาเช็คช่วงล่างเช็คอะไรใหม่หมดนะครับ เช็คศูนย์ล้อใหม่ ถ่ายน้ำมันเครื่องล้างกรองอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเช็คแบตเตอรี่ ก็คือเปลี่ยนใหม่เลย แบตเก่าก็คือเหมือนมันชาร์จเกินแล้วมันก็เสื่อมไม่ค่อยดี ก็เลยเปลี่ยนแบตลูกใหม่ นะเป็นตัวนี้นะแบตลูกใหม่ แต่รถคันนี้คือปี 23 มี Start Stop มีระบบ ISS ระบบ ISS เนี่ยก็คือเป็นตัว Start Stop เวลาจอดรถดับเครื่องก็คือต้องใช้แบตเตอรี่ เฉพาะนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่เฉพาะของเขา ราคาก็จะสูงกว่าแบตเตอรี่ธรรมดานิดนึงนะครับ แต่ต้องใช้ให้ตรงนะครับ รถใครที่มีระบบนี้ก็ต้องใช้แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไว้ trick หน้าเนี่ยมาแนะนำมาให้ข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับ